สีสันเมืองไทย ตอนนี้อยู่ที่ชะอำนะชะอำอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีหรือเพชรบุรีก็ได้แล้วแต่จะเรียกสะดวกปากนะครับ มีเสียงสองเสียงดังมากเลย เสียงคลื่นเสียงลมเสาร์อาทิตย์คนมาเพียบแต่วันนี้เรามาชะอำเนี่ย เราจะมาทำให้สั้นเป็นยาวคนที่จะทำให้สั้นเป็นยาวอยู่นี่ครับ พ่อค้าจะทำอะไรให้สั้นเป็นยาวนะ
อ๋อจากเอ่อตัวเล็กๆทำให้ยาวเป็นศอกได้ครับผม
ว้าว นั่นแน่ ท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับปลาหมึกเล่นลมด้วย ฉะนั้นมาชะอำนะครับนอกจากคลื่นกับลมแสงแดดอ่อนๆแล้วนี่ครับ ท่านมาดูปลาหมึกว่าว ทำจากสั้นให้มันยาวได้เนาะ
ครับผม
เออสำคัญคือสนุกตรงเล่นลมเนี่ยเอาเล่นลม <laughs> นี่คืออีกสิ่งหนึ่งของชะอำปลาหมึกว่าวตีกันอีก <laughs> อ่าปลาหมึกดึกดึกกินอร่อยเย็นเย็นก็ไม่ถอยกินอร่อยเหมือนกัน ปลาหมึกที่นี่เล่นลมด้วยนั่นปลาหมึกของฉันปลาหมึกชะ
อ่ำ
<laughs> ว้าวเลิกทำข่าวไปขายปลาหมึกดีกว่า <laughs> ได้ได้ได้ เอาพ่อค้ามาเอาไม่ไหวแล้ว สีสันเมืองไทย